สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูกลับมาแล้ว หนูสิบเอ็ดขวบแล้วนะ หนูสบายดีมาก วันนี้หนูมาเที่ยวด้วย วันนี้หนูอยู่ที่หัวหิน มาทำงานกับพ่อ หนูก็มาเที่ยวด้วยแหละไปมา
จบป จบป
จบจะจบป หก แล้วนะ ตอนหนูถ่ายครั้งล่าสุดนี่เพิ่งป สี่ เองนะ นี่หายไปสองปีกว่านี่จำได้หรือยัง
ต้องไปไหนคะ
ไป go to the sea ค่ะ
ไปทำอะไรคะ
ไป study ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเหรอคะ
โคตรมิติใหม่เลย
เดินไปด้วย
ถ่ายไปด้วย
เหนื่อยแล้วตอนนี้ เห็นทะเลยัง
ไม่เห็น เห็นแต่เขา
สวยเนาะ สวยมากเลยอะ ดีใจมากเลย ถึงแล้ว อ้วน
สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนูอองฟองนะคะ เป็นไงบ้างคะตอนนี้หนูสิบเอ็ดขวบแล้ว
แล้วไงต่อ
แม่ ไปขี่ม้ากันเถอะ
โอ้ยสงสารม้า
ได้ไง ม้าจะเหยียบรองเท้าหนูปะเนี่ย
เอาถอดทำไมอะ ไปเอามา ดูซ้ายดิ
ทำไมสั่นสั่น
อืม ทรายคือดีมาก ไปตรงนู้นเร็ว ว้าว ค่อยคุ้มกับที่เดินมาสิบนาทีหน่อย เอ้า พอยังไปสุดนู่นเลยเหรอ เดินไปสุดเลยเหรอ แสงสวยอะตรงนี้ก็ดี เดี๋ยว Can you repeat the word? King?
Metal.
จะทุ่มแล้ว
ตอนอายุสามสิบห้า
เขาอายุสามสิบห้า เขาบอกว่าเขาอายุสามสิบห้า
ได้ยินว่าเพื่อน ให้เขาเมาฉ่ำเขาก็เมาทั้งคาบนั่นแหละ
นั่นแหละมันต้องคุยไปเรื่อยๆ เวลาเขาเล่าอะไรฟองก็ต้องบอกว่า โอ้อิจฉาจังเลย อิจฉาภาษาอังกฤษว่าอะไร เออ ฟองไม่รู้ vocab อะมันยาก อ้าวไม่ไปที่ทะเลเหรอ
จะปีนลงไปเหรอ
มาตั้งแต่ห้าโมง ตอนนี้จะทุ่มหนึ่งแล้ว สวยเนาะ หาดอะไรเนี่ย หาดตะเกียบหรือเปล่า
แม่นี่ไงกล้องฟิล์มด้วยนะ แล้วถ่ายตอน
อุ้ยดีนะ ไม่งั้นแม่มองไม่เห็น ไป พูดอะไรสักนิด อย่าให้คลิปมันเงียบ
ตอนนี้หนูกำลังจะเดินกลับโรงแรมแล้ว เพราะว่าหนูเรียนเสร็จแล้ว แล้วก็เอิ่มกำลังจะเดินกลับ
กับอะไร
กลับโรงแรมกับโรงแรม ประมาณสิบนาทีอ่ะสิบสิบห้านาทีหนูเดินมาตอนแรก
แวะเซเว่นอีเลฟเว่นไหม
ฮะ
แวะเซเว่นอีเลฟเว่นไหม
ไปสิ
ไม่ไปไม่หิว
I'm หิว I'm กาดี I'm กาดี
อ๋อ happy ไหม
happy
นั่งโง่ๆริมทะเลตะกี้รู้สึกดีมาก
มันแบบว่า แล้วแล้ว teacher ที่เรียนด้วยเขามาอวดด้วยนะว่า เอิ่มบ้านเขาอะอยู่ติดทะเลเขาซื้อบ้านเอาไว้ แล้วก็ แม่ก็ไปคุยกับเขาหูไปเมาส์มอย แต่ตอนนี้หนูจะเดินตกทราย
ทรายดีมากจริงๆอยากให้ดูทรายเนียนละเอียดมาก
มันแบบมันนุ่มมันนิ่มอะ ดีกว่า ดีกว่าที่อื่นอะ หาตะเกียบหาตะเกียบ เดี๋ยวโฆษณาโรงแรมเขาหน่อยอะหนูพักอยู่ที่เออ ไอสนุก เป็นไอสนุกที่ดีมาก
แล้วยูสนุกไหม
ไอสนุกยู I don't know เออ มีแต่
ทำไมฝั่งนู้นเขาคึกคืนกัน
ถ้าวันธรรมดาก็คือมีแต่ฝรั่งนะ จะแบบจะเต็มหมดเลยอะคนไทยจะแบบไม่เกินประมาณสิบห้องไปคุยกับเขามา ฝั่งนี้ก็คือคืน นิดหน่อย หาดก็ไม่ค่อยมีคนแล้ว แบบวันธรรมดาจะมีแต่คนต่างชาติมาเล่นแล้วก็กลับ หนูพูดไปเดินไปก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย หนูเดินกระทรายเนี่ย
ไปไหนต่อ
ไป ไปเซเว่น ไปเซเว่นก่อนแล้วค่อยกลับ
พกแว่นมาไหม
ห้อง พกมาสิ เรียกผมได้
รีวิวสิ
ตอนนี้โซนเออวางกระเป๋า แต่ว่าเอากระเป๋าไปวางไว้ตรงนี้ละ
ไม่ต้อง
ก็เป็นโซนห้องน้ำ ตรงนี้ก็เป็นแบบว่าที่วาง
ทำงาน
ข้าวทำงานแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยนิดหน่อย ตู้เย็น อือหือ
พักผ่อน
ตรงนี้เป็นเตียง โอ้โห ดู เทคโนโลยีนะคะ เร็วมาก นี่
กุ๊กเตียงหมี เอาบัตรบอมมาเหรอ
ไม่มี
เอา จริงเหรอ สิบห้อง กินเถอะ กลัวกินไม่หมดแต่ว่าสั่ง ไข่ต้ม งงมาก ใช่ แต่นี่ก็คือฝรั่งเขาเดินไปเดินมาเขาไม่ได้มีรถ
แต่ ก็ เราก็ได้หน้าร้านจากฝรั่ง แต่ตอนนั้นเราทำไมเราไม่เปิด
เนี่ยได้กินผลไม้สมใจแล้ว ตะกี้อาจจะแค่อยากกินผลไม้
ก็อยากกินผลไม้อยาก
กินกล้วยนำมาเลยจ้า
ไม่
เอ้าตะกี้บอกจะกินกล้วย
ก็ยอมกินกล้วยในนั้นนะ
เออกินไปเลย
แม่ไม่กิน แม่เลือกเลยที่อยาก
ของมีประโยชน์ ฟองอยากกินสตรอเบอรี่ฟอง
หนูเป็นคนสตรอเบอรี่
ยังไง
ขอไฟจริงๆค่ะ
เป็นไงสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก
ยังไม่ราดน้ำผึ้งเลย
นิดนึง มีจริงไหม
ไม่มี
ไม่ใช่น้ำผึ้งอ่ะ เคยเห็นป่ะคนกิน
จะใหญ่ไปไหน
คนกินซีซ่าสลัดเพิ่มไข่ต้มอ่ะ
อุ้มหน่อย รำคาญผมด้วย เคี้ยวก่อนก็ได้มั้งไม่มีคนแย่งหรอก
มันต้องตัวห้องโต๊ะเลย เออ เหมือนเป็นเจ้าของ
คุณพระคุณเจ้า
อืม อิ่ม บอกตรง
คุณลืมเสียบการ์ดปะคะ
ลืมค่ะ ว้าวนี่อีกวันหนึ่งนะคะ
อ่ะหยุดกินหกกินแปด
กินเอ่ออาหารทะเล
แล้วก็กิน
ช่วงเช้า แต่หนูสั่ง
สมุนไพร
สั่งอันนี้แล้วก็
อย่างเงี้ยไม่ต้องกินไม่ไม่ต้องเจาะจงกินนะอาจารย์
สั่งอันนี้เป็นมีไข่ปลาริวกิวแล้วก็แบบว่า
เพราะว่าผมทำมาทุกอย่างแล้ว จากสี่ร้อยกว่า
เออแล้วก็สั่งผัดไทย
เดือนเดียวผมเหลือร้อยยี่สิบ
ส้มตำแมวเหรอ
ลงมาสามร้อยกว่าแต่น้ำตาลสะสมไม่ลดน้ำตาลปลาย
ส้มตำไม่กินจะกินกุ้ง
แล้วอะไรอีกพริก
มือลด
แล้วก็ข้าวผัด
พริกพริก
น้ำตาลสะสมมัน
ข้าวผัดปูปลา
มันลดนิดหน่อย
ปลา
กินยาด้วยใช่ไหม
กระพง
แต่ว่าตอนนั้นคือผมกินยาเฉพาะคุม
อาหารแนะนำเขาอะไร
พอหลังจากลงมาร้อยยี่สิบใช่ไหมอาจารย์ผมคุมเลย
อาหารนะ ป้าป้ามาทะเลแต่ว่าอยากกินแต่กุ้ง
ผมตัดยา มื้อ ก่อนอาหารออก กินแต่เฉพาะ
เนี่ย
อืม
หลังอาหาร
อ่า
แล้วก็คุมเหมือนเดิมพอกลับไปอ้าวไม่ขึ้น
นี่เขาสั่งอันนี้แหละแกงส้มปูหน่อไม้ดองแต่
ทำอะไรวะ ยาก็กิน
อืม
ว่า
ตอนนั้นอาจารย์เห็นผมตัวใหญ่อย่างเงี้ยผมน้ำหนักก็จากสิบโลหกสิบโลเจ็ดสิบนู่นใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลย
แต่ว่าเอาไข่ปลาริวกิวอะไร เออ ไม่ใส่หน่อไม้อะไร
แล้วผมลดลงไปเหลือ
ใส่
เดี๋ยวอาหารมาแล้ว
แปดสิบ
อะไรมะพร้าว
ก็มา
แต่
มะพร้าว
ดูกัน
ว่าการที่เหมือนที่ผมบอกอาจารย์อะผมเวลาผมทำอะไรแล้วผมมุ่งมั่นทำนะ
ใช่เดี๋ยวอาหารมาแล้วมาดูกันน่าจะ น่ากินมากเพราะว่า
มาไหนเนี่ย
มาทะเลมิติใหม่แต่ใส่รองเท้าผ้าใบมาเดิน อะไรอ่ะ วันนั้นอะเมื่อวันนั้นอะที่หนูมาตอนเย็นใช่ไหมหนูเดินมาตรงนู้น
เฮ้ยเออ
ใช่แล้วแล้วก็แล้ววันนี้หนูก็มากินอาหารทะเลแล้วก็แบบว่ามันคนละซอยใช่ไหมหนูเข้าซอยนี้มาแล้วก็มาทะเลตรงนี้แต่ว่าวันนั้นอะไม่เห็นร้านนี้นะ
ยืนตรงนี้ ถ่ายรูป ได้ได้ สวยมาก
ก็ผมบอกไงว่า ตอนแรกไอ้ลูกความเราอะไปช่วยฝั่งนู้นด้วยไปช่วยฝั่งคณบดีด้วยว่ากลัวว่ากลัวว่าคณบดีนะจะโดนไม่
จะไม่ได้งาน
ไปเลยคะ
กลัวว่าไม่ใช่โดนจะได้งาน
อ๋อเขาจะโดน
กลัวว่าเขาจะโดนเล่นงาน
สีไม่โอเคจ้ะ
พอว่าไปช่วยเขาให้เขา ตบโชว์เลยไหมตบ
ตบมือโชว์แม่สะใจชิบหายเป็นลูกกู
โอ้ย
ออกเถอะ
ออกไปเถอะ
ออกเถอะครับ ไม่ใช่แล้วครับออกดีกว่าครับ อ๋อถูกแล้ว
อร่อยมากอืม ต้องมากินนะ
ว่าอะไร
อืม ดีมากอ่ะ โรงแรม พร้าว
ได้ไหม
น้ำมะพร้าว
ได้แล้วก็
หอมไม่ไหวดีมากจริงๆ
ไม่ไม่หวานด้วยนะ
โอ้หน้ามะพร้าวได้แค่ห้าชิ้นเองแต่หน้าเมื่อกี้เนี้ยหน้าอะไรวะ
อร่อย
ได้หกชิ้น
อะไรมา ดูแล้ว
ผับดี หน้ามะพร้าวก็ดี มันมีอีกอันนึงนะหน้าถั่วเหลืองอีกอันนึงหน้าถั่วเหลืองแต่ว่าไม่ได้ซื้อ อร่อยจริง ต้องมาลองร้านนี้ดี สิบสิบสิบ
ไม่หวานเลยนะ ไม่หวาน เขาชอบไงเขาติดป้ามาเห็นป้าเวลาป้าป้าป้าพอป้ากินแล้วอืม โอ้โห โอ้ย
ฮันนี่ค่ะ
สี่
สี่ค่ะ
ไม่แล้วแต่เดี๋ยวเขาเลือก ไม่ทางนี้ทางนี้ ได้
แต่แก้วใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย
เอาน้ำเอาน้ำแข็งใส่เอาน้ำใส่น้ำแข็งก็ได้เดี๋ยวพี่เทก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีไม่มีปัญหาไม่ต้องเปลี่ยนอย่าไปเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอย่าไปเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวมีปัญหา น้ำตาลเอาเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ผสมแล้วน้องเอาแก้วใส่น้ำแข็ง
ไหนคะ
ไม่รู้คือคาเฟ่
เป็นไงบ้าง
คาเฟ่ที่จริงใจร้านที่สอง
แบงค์แต่มันแก้วใหญ่เกินนะ
มารถซื้อหนังสือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบบาท สี่สิบบาททอน หรือสามสิบบาททอนจำไม่ได้ละ พ่อขุยตั้งแต่ชุมพร พ่อพ่อถามแล้วนะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวคุยกับผอยังไอ้งบแสนซื้อหนังสือเนี่ย
อืม
แล้วแล้วแม่ก็บอกว่าทำไม
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริปนี้ที่ไปหัวหินทำไมกับพ่อมา หนูไปวันจันทร์ถึงวันพุธ ไปไปจันทร์กับพุธ แล้วก็ วันแรกใช่ไหมหนูไปถึงหนูก็ตอนเย็นก็ไปเดินทะเลแบบที่ทุกคนเห็น แล้วก็ วันอังคารก็ไปทำเล็บนิดหน่อยแบบว่า ตัดให้มันสั้นสิ แล้วก็ ไปกินข้าว กินคาเฟ่แล้วก็กลับมานอนโรงแรมเอื่อยๆ แล้วก็แบบว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ แล้วก็ พอมาวันพุธ วันพุธหนูก็ ก็ตื่นมาแล้วก็ เอ่อไป ต่อไปไปทำเล็บต่อของแม่ เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวันนั้นทำไม่ทัน แล้วก็กลับมาก็ไปกินข้าวกินแบบว่ากุ้งเผา ตามที่ทุกคนเห็นแล้วก็ เอ่อแยกเอ่อแล้วก็ไปคาเฟ่ต่อ คาเฟ่เอ่ม ขนมอร่อยมากแต่ว่าไม่น่าสั่งนูเทลล่าเลยเขาให้มาฉ่ำมาก คนรักนูเทลล่าน่าจะ love มาก เพราะว่าแบบมันฉ่ำแล้วแต่สำหรับหนูหนูว่านูเทลล่ามันหวานไงก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ แล้วก็กลับกลับบ้าน แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ไปเซ็นทรัลแวะกินข้าวนิดนึงแวะกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จบแล้ว
เออลืมถ่ายเลย พรุ่งนี้
แล้วก็ หนูขอตัวไปรีดผ้าก่อนนะเพราะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีกแล้วค่ะ โคตรง่วงนอนเลย บ๊ายบาย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ